แมวเศษเล็บ ไม่ใช่แมวเซเลบ เป็นแค่เศษเล็บไม่ใช่เซเลบ
ออกจากบ้านไปหาอะไรกินหน่อย ไปกัน รอจอนล้างมือก่อนจอนไปทิ้งขยะ พร้อมยังครับ พี่แท็กซี่คะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ เดี๋ยว ลอง คิดไปเรื่อยๆเย็นๆแถวนี้นี่ก็มี อาบน้ำตัดขน มีข้าวต้มแห้ง ร้านอะไรเนี่ย จุ่มจิ้ม จิ้มจุ่ม
แถวบ้านมีก็ไม่กิน
ชอบออกไปให้ไกลๆหน่อย ออกมาหน้าหมู่บ้านแล้ว
ต้องไปดูก่อน
ก็นึกออกอยู่ร้านหนึ่ง อยู่ เลยมหาชัยไป
เทศบาลแปด
เทศบาลแปดเลยเหรอเอางั้นเรียกเทศบาลแปด
เออตรงนี้เทศบาลแปด
มันขนมปังสังขยาแล้วก็แวบๆเหมือนกับว่ามีอาหารด้วยไม่แน่ใจนะ เป็นกะเพราหรือเปล่ากะเพราอีกแล้วเหรอจอนวันนี้เรากินกะเพราไปแล้วนะ
กะเพราถาดเอ้ยกะเพรามันเป็นอาหารเบสิกเว้ย ใครๆก็ชอบ
เธอหรือเปล่าคนเดียวที่ชอบ
ไม่เดี๋ยวไปไปดูก่อนเดี๋ยวมันมันอาจจะมีอย่างอื่น
เดี๋ยวลองเช็คก่อนดีกว่าว่าร้านเปิดหรือเปล่าวันนี้กลัวไปแล้วร้านไม่เปิด กด search เลยว่าบาร์นมอุดมสุขสาขามหาชัยเปิดจ้า เช็คแล้วเรียบร้อยโอเคในซอยรถติดมากๆเลยวันนี้
ชีวิตแถวบ้าน
แมวเศษเล็บ ไม่ใช่แมวเซเลบ เป็นแค่เศษเล็บไม่ใช่เซเลบ แมวเศษเล็บ
นี่เทศบาลแปดเทศบาลซอยซอยแปด
ไม่ใช่แมวเซเลบ เป็นแค่เศษเล็บไม่ใช่เซเลบ
อ้าวเปิดจริงๆจ้า อุ้ยร้านเขายังไม่มีคนเลยเราเป็นลูกค้าคนแรก คือถึงแล้ววันนี้จะกินอะไรดีนะ
ขึ้นไปได้ขึ้นไปกินข้างบนได้ใช่ไหมครับได้ได้ดูเมนูก่อน
อ๋อแล้วเดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบน
ใช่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 
เอาข้าวก่อนข้าว
อ๋อนี่มีอะไร
จอนเลือกเนี่ยข้าวไม่เอาถาดนะมันเยอะ
อันนี้ของทานเล่นนะ
จอนจะเอาอะไรเลือกมาเลย
ให้กินอะไรได้บ้าง
ข้าวไก่ทอดซอสกระเทียมไหมจอน หรือข้าวไข่ข้นกะเพราหมูสับ
เอาเลือกมาเลือกมาเลือกมา
ได้ได้ข้าวได้ไข่ด้วย
เอาได้มาเลือกมา
ส่วนเราก็เอา ข้าวกะเพรา เนื้อโคขุนสับ
อือหือกินเลือกโขคุณ
ข้าวกะเพราเนื้อโคขุนสับ มีส้มตำด้วย
สวัสดีครับ
ปลาร้าไม่ใส่ปู
ปลาร้าไม่เอาปูนะฮะ ไป ขึ้นข้างบน
นี้เราขึ้นมาข้างบนว้า
นี่ตรงนี้ดิว
ตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะ นั่งตรงนี้
เอานั่งตรงนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
อุ้ยแสงมาเมื่อกี้ไม่มีแสง
โอ้ดีจังเออเมื่อกี้ออกจากบ้านมายี่สิบเจ็ด
จริงๆนั่งตรงนี้ก็โอเค
กินน้ำก่อน
มีอาหารมาเสิร์ฟแล้ว อันนี้ข้าวไข่ก้นของจอน
ของเราเหรอ
อันนี้ของเรากะเพราเนื้อโค
แมวเศษเล็บ ไม่ใช่แมวเซเลบ เป็นแค่เศษเล็บไม่ใช่เซเลบ แมวเศษเล็บ ไม่ใช่
นะ
เห็นละ
เห็นแล้วเห็นอ่ะ
อืม เป็นคนไม่ค่อยทนเผ็ด
เล็บไม่ใช่เซเลบ
ตอนนี้เราก็ มาเพิ่มเติมกันในส่วนของนมสด อันนี้นมสดร้อน ส่วนของจอนก็นมชมพู
อืม
เป็นไง
กลมกล่อม
ส่วนอันนี้ก็เป็นนมสดเขาบอกว่าไม่หวาน เขาไม่ได้ใส่หวานให้นะ อืม หอมนม หอม ต้องให้น้ำตาลมาใส่เอง ไม่มีอะไรคน
อ้าว
เอาอะไรคน
อ๋อเดี๋ยวมันละลายเอง
เอาเหรอเอาหลอดคนนะ วันนี้อากาศเย็นด้วย มีลมพัดตลอด
อืม
กินนมสดร้อนสุดยอด
นี่
ขนมปัง
โอ้โหดูแลทุเล
จู
โอ้คุณ อ่า
โอเค อิ่มมากเลยวันนี้
ใช่
ทั้งข้าวสามอย่าง แต่วันนี้ก็เหมือนกับ free day
ใช่
ปกติมื้อเย็นไม่ค่อยกิน วันนี้จัดหนักเลย เหมือนรวมมาของมื้อเย็นทั้งสัปดาห์ อากาศมันได้ เหมาะแก่การจิบนม
อืม
ตรงเอาไว้
<laughs>
เดี๋ยวไปนอนแล้ว
โอเค
บ๊ายบาย
บายบาย
แมวเศษเล็บ ไม่ใช่แมวเซเลบ เป็นแค่เศษเล็บไม่ใช่เซเลบ